พี่น้องเหยียบแล้วอยู่ตีนข่อยแล้ว
ไปยังวะ
สิงแล้ว
ไม่ถึงใช่ไหม
เอามาเอาปลากันเส้นกุ้งนี่อยู่ตีน
ปลาตัวน้อยนี่ยังอยู่ข้างนอกเลยจะไม่ตัวใหญ่
นี่มาเอาปลาก้อนอัพนี่ เดี๋ยวเรามาเอานี่อยู่ตีนเราเนี่ยอัพมาเอาเร็ว เหยียบไว้อยู่ตัวเท่ากับแผ่น
ฮะ
ของแข็งมีไอ้ให้ไปสิงอ่ะไปสิงอ่ะจัดการ
ตรงไหน
โซนตีนฝั่งโน้น
ตรงนู้น
เออใต้ตีนเลย
ตรงไหน
ใต้ตีนเลย
เนี่ย
เออเอาตีนออกนะ
ปล่อยเลย
ไปนะ เอา
ช่างมาก
พอแล้วพี่น้องเอา
ช้างมาเนี่ย
มักแล้วเอาช่างบริการช่างเอา มาแล้วครับแต้มที่สองโอ้อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
มาแล้ว
มีอยู่แต่มันยังไม่
โอ้ยหลายตัวอยู่ดิ
มันยัง นี่
โอ้มันอันนี้มันโคนลึก
เดินยังเหยียบข้างนอกอย่างไรตัว
ตัวมันใหญ่
ปักมือ
ตัวมันใหญ่ ตัวมันใหญ่ตัวมันใหญ่มาก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อย่าให้หลุดนะสิงนะ
โอ้ยหลุดมาเยอะ
ตัวใหญ่มากโอ้ ของจริงนะ
เอาไปไหนละ
แม่ที่สองแล้วแม่ที่สองแล้วพี่น้อง
ไปบ้านไหนละ
นี่แฮป่ะ
นี่
เจอว่าสิงเจอ
จับดินั่น
น้องสิงกำลังจับอยู่ตัวหนึ่ง
นั่นนี่
ได้มาสองแต้มนะพี่น้องเนาะ โอ้ใหญ่ครับสองตัวนี้บักใหญ่เลย
อุ้ยเมื่อกี้ปลาดุกหรือปลาอะไร
อัพถือไว้อัพถือไว้ อัพถือไว้
เอ้ยอยู่ตินแห่ปะดี้เลย
ใส่เดียวกัน
ไซส์เดียวกันโอ้ไซส์เดียวกันเซียนกุ้งบอกว่าไซส์เดียวกันครับสามแต้มที่สามมาแล้ว
หลายตัว อยู่ข้างนอกก็ลาย
มีอยู่แล้วกำใหญ่ขนาดนี้
แต้ม เออ
แต่มันจะหายาก
หายากเอา
เฮ้ยเดินหาปลาดุกกัน
อุ้ย
เว้ยนี่ใหญ่กว่าดิ
โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ดีใหญ่มากใหญ่มากใหญ่มากเลย โอ้โห
แม่งสามตัวแดงเถื่อน
สามตัวโอ้โหเลย โอ้โห ไม่ธรรมดาเว้ยเห็นไหม